น่ารักดีนะครับ
เออ ชมกันซึ่งหน้าขนาดนี้เป็นผัวก๊อฟเถอะค่ะ
ผมหมายถึงขนมปังหน้าหมีเนี่ยแหละครับ ทำมาขายแล้วครับเนี่ย
สนใจสั่งได้เลยนะคะเนี่ย <laughs> นี่ไงพี่บอกแล้วไงว่าช่วงนี้พี่จะมีลาภเหมือนจะได้ลูกค้าเพิ่ม สนใจไหมคะเดี๋ยวลดพิเศษให้นะคะเอาไหมคะ
แล้วคุณรู้หรือเปล่าครับว่าตัวการ์ตูนตัวนี้มันมีลิขสิทธิ์ แล้วผมก็เป็นตัวแทนบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนตัวนี้ด้วยนะครับเชิญที่โรงพักครับ
เฮ้ย
พี่ก๊อฟ พอใจว่าไม่มีลาบแล้วแหละมีรวบ
เออเออพี่คะหนูขอโทษหนูไม่รู้ว่ามันมีลิขสิทธิ์ค่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับเชิญที่โรงพักด้วยครับ
อุ้ย น้องพอใจน้องกิ๊ฟช่วยพี่ด้วยค่ะ
พอใจเตือนพี่ก๊อฟแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงแคล้วคลาดแคล้วคลาดถึงคลาดสิไม่ว่า
น้องกิ๊ฟ
สวัสดีทุกคน อ้าว มีอะไรกันเหรอ
เจ๊คือมีคนโทรมาสั่งให้ฉันทำขนมปังลายการ์ตูนแล้วพี่คนเนี้ยเขาเป็นตัวแทนจับลิขสิทธิ์เขาจะจับฉันไปโรงพัก
อ่า แล้วก่อนทำอ่ะทำไมไม่เช็คลิขสิทธิ์ที่ดีก่อนอ่ะ
ก็ฉันไม่รู้
ไม่รู้ว่าการ์ตูนนี้มีลิขสิทธิ์
ไม่รู้พี่เขาจะมา
เฮ้ย
เจ๊ไหนๆก็มาแล้วช่วยพูดกับพี่เขาให้หน่อยสิ
อ่า ก็ได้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  พี่ขอ คุณทำมาหากินด้วยกันนะช่วยๆกันหน่อยสิคะพี่ เอางี้นะคะพี่ถ้าเกิดว่าให้เรื่องมันจบตรงนี้โดยที่ไม่ต้องไปโรงพักอะพี่ก๊อฟมันต้องจ่ายพี่เท่าไหร่คะ นะพี่นะ ช่วยเพื่อนหนูหน่อยเพื่อนหนูมันไม่รู้จริงๆอะค่ะ
ก็ได้ครับ ถ้าอยากให้เรื่องมันจบตรงนี้ เอามาหมื่นหนึ่ง
เฮ้ยหน้าเลือดจังอะ
เฮ้ยพี่ก๊อฟ ตีปากฉีกเลยพูดแบบนี้ได้ยังไงมือนึงเนี่ยไม่แพงแล้วนะนี่แกลองคิดดูนะถ้าแลกกับการที่แกไม่ต้องถูกจับไปเป็นคดีความไม่ต้องไปโรงพักขึ้นโรงขึ้นศาลแกเสียเป็นแสนเลยนะ
โอ้โหเป็นแสนเลยเหรอ
เออ
เอาวะหมื่นหนึ่งก็หมื่นหนึ่งโอเค
ก็เอาเงินไปจ่ายพี่เขาเลยตอนนี้เลยเร็วๆ
น้องเข้าใจคะพี่ขอยืมเงินก่อนได้ไหมคะเงินพี่อยู่เป็นคอนโด
ว่าแล้ว มีถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ พอดีเลยค่ะ
อ่ะพี่คะ
โอเคครับคราวหน้าอย่าทำอีกนะครับมันผิดกฎหมาย
ค่ะสัญญาค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ บ๊ายบาย
ทำไมซวยแบบนี้วะกู
ไม่ต้องบ่นเลยรีบขึ้นไปเอาเงินไปคืนพอใจเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เงินก็มี ไม่ยอมเอามาใช้ฉันสมน้ำหน้าลุงนี้เรียกสองหมื่นก็ดี เออนี่เดี๋ยวเจ๊กลับก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย
พี่ทิพย์คะ พี่ทิพย์ว่ามันแปลกๆไหมคะ อยู่ดีๆเจมี่เนี่ยเขาเดินเข้ามาพร้อมๆกับคนจับลิขสิทธิ์เลยนะคะ แล้วก็เดินออกไปโดยที่ไม่มีธุระอะไรกับเราเลย
พี่ว่าน้องพอใจอย่าคิดอกุศลเลยค่ะ เจ้มิ้นเขาไม่น่าเกี่ยวหรอกนะ
หรอคะ อย่าลืมสิคะว่าเจมิ้นเขามีฉายาว่าสักกะลิลลี่นะคะ